สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด
ป้าอย่าเล่นไปเมื่อไปเอาเหล็กอยู่ได้มีผู้ซอยหลายคน
โอ
เนาะตอน้เที่ยงเนาะ
ยเคลมมันเมิดอันนี้ล่ะอย่าเว้าหอดไปเอาเล็กหน่อยนิด
โอ้ยเสียงคนเดียวเลยคนนี้
ฮะ
นี่บ่เดี๋ยวสิเล่นเมื่อเอาสินะ
เจ้ารถ
เอาเนาะ ไว้อยู่บ่เดี๋ยวเอาตู้มานำ
กลับไปซอย
เอาแนว มาพันกันเนาะอ๋อเชื่อมกันเนาะ เดี๋ยวแตกข้างนึงกันเนาะ
เอาขังไงก่อน
อ่ะมา ข้างนี้ไปก่อน
ดูเยอะยางไปยางมากัน เสียน้ำตั้งกันเสียทุกอันอยู่
เศร้าละท่านได้หอดใส่อยู่หลังว่าเมื่อเอาเล็กละ
เออ โอ้เดี๋ยว เอาเลยเนาะคุณพ่อเนาะ มันแนบโอเคอยู่ตรงนั้น มันบริเอียงมันเนาะ ถึงพักเลยได้ป่ะนี่ได้
มีแว่นตาเจ็บตา
นี่อยู่อยู่ ตามกับมั่วข้างหน้ากันตา
ถ่ายก่อน เด็กหน่อยไอ้ไฟ วิ่งตาผมได้ที มึนก็ไปรับเขาได้โอ้ยโหดทรมานเลย
อ่ะเดี๋ยวทางพุ่นจังเชื่อมที่หลังก็ได้ ดึงบัดนี้ อ่ะคุณพ่อเชื่อมตรงนี้เด้อเดี๋ยวผมหมุน
ไปอยู่
ไปอยู่หรอกกันสาบไปเราเนี่ย
มันไปอยู่บ่ นี่วิธีการดึงเสา นี่พอมันสิบ่แบกบ่
พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเบิ่งกันนะใกล้เคียงอยู่บ่ ลองดึงเบิ่งจักหน่อย
พอละมันพอดีละ
ไปมองเสา เออ เพราะว่าเท่าไหร่นะวะหัน หนึ่งแปดอะไร หนึ่งแปดสองแล้ววะหันหรือเท่าไหร่
อัน อันอันวัดวัดให้นะ
เดี๋ยว ลองเบิ่งมันเท่าไหร่ข้างล่าง มันจะห่างอยู่เด้
ก็เกาะเลยก็ได้เกาะคุณยืนคุณนอนยืนเลยก็ได้
เออได้หมด แล้วแต่มักวัดอะไรเขา
ติดเจ้าสีส้นอะไรแล้วแต่ เออ เมตรแปดสิบสี่แบบ
ที่ เล็บแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
กด
หนึ่งแปดสี่ โอ้อันนี้ก็หนึ่งแปดแปดพุ่นเลย หนึ่งแปดแปดแปดเก้าพุ่นเลย แต่ยิ่งน้อยบอกมันไหวบอกเสาดิ
ก็ลอง ลองเบิ่ง มัน
เป็นนิดเนาะกันมันแป๊กก็ถอยเนาะ
ครับ
มันแตกกระเทียมอยู่แล้ว
มันมันไว้โดนไปมันที่หักบอกคุณพ่อมันเอ็นนะ
ดินบ่ครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิดึงเข้ารูปอยู่
นั่นวะ
บัดบัดดินมันถึกน้ำอีกรอบ
คุณพ่อเป็นไงเอ็นมันเอ็นคักอยู่บ่มัน ไหวอยู่บ่ เสามันเอ็นอยู่บ่เสามัน
มันก็บ่เห็นบ่ได้ล่ะ
บ่
อืม รถรถ
รถบ่
อืมบ่น่าเกลียดหรอกเนี่ยมันก็มันบ่ได้เห็นบ่เนี่ย
เข้าดีจักสองเส้นก็พอ
เอาละเอาละมันสิดี
เอาละบ่
อืม
ฮะอะไร
เลย
ภรรยานเสาหัก
เอาเลยเสียกันเลย
เอา
เอาเลยบ่
อืม
เอาโอเคเชื่อมรถ
เรียบร้อย
หลายกว่านี้ยานแป๊กนะ มันคืออยู่อ่ะคือขึ้นแม่จะน้อยเนาะ
อืมอืมเอาเอา
เออเอา มาเสมอกับปลายเล็กตัวนั้นก็โอเคแล้วพอผมบริเฮ็ดเสมอเสานะ เออตัดแล้วว่าสิดึงเราดึงบ่ไหวก็เลยเอาเสาวะ บ่บ่ได้เสมอ
รถเยี่ยม ตายรถ
แต่วัดจากข้างล่างมันเสมอ วัดข้างล่างนะ วัดจากตีนเสาได้ตัดเด็กกันนะ เออว่าขึ้นมาหอดเครื่องว่าสิดึงเอาดึงบ่ไหวว่ามีแนวดึงก็เลยเอาเสื่อมเลย มันก็สิเบะออกจังสี่จังน้อยอยู่เสานี่ก็ได้
บ่เสามันบ่ไปดอกเล็กมันสิเบะไป ดึงแห้งหลายกัน นี่นี่ก็ยังเบะไปเลย
ว่า
เล็กมันเบี้ยว เสามันบ่ไปแล้วเล็กมันเบี้ยวเข้าไปนะว่าสิว่าข้อแล้วข้อแล้ว
เออเอาละได้สำนีก็โอเคแล้วเนาะ
โอ้ยมึงราคาอะไรกัน ไปไป
ไปที่ไปช่องเนาะ
สวีเบิ่งปานนั้น
ห่างประมาณสองสามเส้นก็โอเคละ เมื่อกี้นี่เป็นสิบเส้นป่ะเนาะ นึกว่าน้อยเดียว
เดียวเนาะ ไป
เก็บหลายรอบเนาะ
โอ้ขี้เกียจต่อ
เสามันไปปานใดดอกเล็กนี่มันเบี้ยวไปนำ
เดี๋ยวตอนบ่ายสีเมื่อเอา บ่ตอนบ่ายเลยจังน้อยนี่ล่ะ ให้กับเจ้าเฮ็ดกัน
เชื่อมมา
เชื่อมหอดจะเชื่อมเลยแล้ว
เออเสียมได้ก็เสียมหมดแล้ว
ยังคอยบ่ฮอดฟังคุณเดี๋ยวบรรยามนั้นค่อยมาเก็บทีหลังเอา จะว่าเชื่อมยากเอาไว้ซะก่อน
เก็บทีหลัง
โอ้ยขึ้นเครื่องเกี่ยวรถ
ฮะ นั่นนี่เด้ ไปงอออกไปลงนั่นนะ นั่นน่ะแมงเล็กงอ เออดึงมันมาเชื่อมหรือบอลว่าที่ตัดออกก็ได้เดี๋ยวตัดออกลงก็ได้
ก็ว่างนั่นว่างนี่มันหนักเนาะ
ตัดออกเลย
เอารถ
ตีออกเลย
เรื่องที่สั้น
มือสั่นแล้ว มันเป็นอะไรคุณพ่อ มือบนนิ่งแล้วเนาะบ่คือสมัยวัยรุ่นเนาะ โอ้แสดงว่าอายุสำนี้เริ่มสั่นแล้วเนาะ
ครับตัวมือกับโบอยู่นะ
จับสองมือก็ยังสั่นอยู่ เออ ไปแกะพุ่นบัดนี้แกะเชือกบัดนี้
ได้กินข้าวเช้าเวลามื้อเช้านะ
กินได้ไหม
ยานว่าข้าวเช้าก็บ่กินแล้วก็ สั่นแล้วบัดนี้
สองคุณคือจะบ่ได้ดึงแล้วมั้ง ตรงอยู่แล้วมั้งตอนนั้นนะ แนมบ่ออกก็น้ำเลยแหละ ตาม
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ